หลังจากที่มีข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับไวรัสโคโรนาค่ะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะด่านชายแดนสะเดาค่ะก็มีการตรวจเข้มคัดกรองนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างละเอียดเพื่อป้องกันผู้ป่วยเสี่ยงเชื้อไวรัสโคโรนาขึ้น โดยเจ้าที่ตำรวจคนเข้าเมืองและแพทย์คัดกรองผู้ป่วยก็ได้เฝ้าตรวจเข้มงวดค่ะบริเวณชายแดนสะเดาสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวสิงคโปร์และชาวมาเลเซียหลังพบผู้ป่วยไวรัสโคโรนาในประเทศมาเลเซียจำนวน3คนสิงคโปร์3คนและประเทศไทยนะคะประมาณ8รายค่ะโดยล่าสุดค่ะพบที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดังนั้นทางด่านพรมแดนสะเดาซึ่งเป็นด่านพรมแดนที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคใต้และมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกวันละไม่ต่ำกว่า 15,000 คน โดยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนรวมอยู่ด้วย ทางเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสะเดาก็ได้ตรวจเข้มงวดค่ะรวมถึงวัดอุณหภูมิร่างกายโดยใช้เครื่องเทอร์โมสแกนนักท่องเที่ยวทุกคนหากนักท่องเที่ยวคนใดค่ะมีความเสี่ยงและเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 38 องศาทางเจ้าที่จะแยกไปทำการซักประวัติและตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ทางด่านพรมแดนสะเดานะคะก็ได้มีมาตรการในการตรวจคัดกรองผู้ป่วยอย่างละเอียดตั้งแต่ว่ามีข่าวจากจีนว่ามีการแพร่เชื้อไวรัสชนิดนี้เพราะด่านพรมแดนสะเดามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าออกเยอะมากค่ะในแต่ละวันจึงมั่นใจได้ว่าด่านพรมแดนสะเดามีจุดคัดกรองผู้ป่วยที่เสี่ยงเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสโคโรนาแบบได้มาตรฐานแน่นอนซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีรายงานนะคะว่าที่ด่านแห่งนี้ค่ะมีผู้ป่วยที่เสี่ยงเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสนี้ที่ด่านพรมแดนสะเดา